ปองปายครับมาเบิงสภาพและกสถานการณ์ล่าสุดหลังจากที่ยักษ์เหล็กเพิ่นได้ถล่มก่อไผ่ ใหญ่สลักครับผมล่มแล้วเนี่ยอนาถนี่แหละครับมองก่อไผ่อยู่ครับผม พี่น้องปองปายครับผม พี่ครับ ก่อไผ่ก็ล่มปางง้างไปแล้วสลักครับผมมุนอุ้ยปุ้ยปันขอปุ่นเจนขาด สลักครับผม ครับผม พูดอาอ้อยโอ้ยเพิ่นภูมิใจครับยักษ์เหล็กได้ถล่มได้ ไอ้ <laughs> ก่อนเอาไม่ยักษ์ <laughs> ครับผม
บ่มี
โอ้ มุนอุ้ยปุ้ยแล้วพี่น้องปอกไปครับผม
กอใหญ่อีหลีเนาะปลูกหยังมันบ่ได้เด้พุ่นน่ะรากมันนั่นหมดเลยเด้ แม่น
ข้าเนี่ยก็ถอนเรียบร้อยแล้วพี่น้องถามันแห้งมันกรอบคอยยังเอาไฟมาสุมซะแล้วครับพี่น้องปอกไป เมื่อถ่วมหัวแล้วครับ
หมดบ่ละเงามัน
โอ้โอ้
4 บาท บัดนี้ก็สิปรับ
พี่น้องปอกไปครับผมโอ้โอ้ ขามันแห้งครับ ขามันแห้งแล้วครับเนี่ยก็เขาจังมาซุ้มแล้วก็ปรับตัวครับพี่น้องปอกไปครับผม นี่ครับผม จอดแสงข้างนอกครับผมไปเบิ้ง โอ้ยแปลนอาลาดเลยครับผมนี่หอม มันเป็นลอกครับนี่ลอกกากกอไผ่แล้วก็ ต้นไม้ต้นไรที่ยักษ์เหล็กเพิ่นได้โกยได้เต้าครับผม ครับมาเมื่อเช้าเด็กกระบอกนี่ก็ยังเป็นกอไผ่อยู่ครับ อันนี้เป็นกอไผ่อยู่ นี่ครับตรงนี้ยังเป็นกอไผ่อยู่ ครับผม เดี๋ยวครับ ครับน้าทรงครับน้องไส้ตัวแม่กสิมาจัดการ มันแห้งกสิเก็บแผกให้เขาเจ้าพร้อมเพื่อละครับผมทางนี้มันเข้าไปในที่ของเขาเจ้า สำหรับหนึ่งก็ต้องไอ้นั่นนะครับผม ครับงวย ไปเบิดแล้วครับผม นี่ ครับผม สำหรับหนึ่ง ครับลมมันเนี่ยนาดสละครับผม โอ้ยเพื่อครับผม ครับอันนี้คือ หลังจากยักษ์เหล็กเพิ่น ได้ กำลังจะขึ้น สัมผัสยักษ์เหล็กมึงก็นะ ยักษ์เหล็กยักษ์เหล็ก ไปสัมผัสยักษ์เหล็กมันดูเมื่อยบ่ เสียนปักมือเพิ่นบ่ <laughs> ปฏิว่า ครับผม โอ้เพิ่นก็โทรศัพท์อยู่ แต่ดาดลาดเลยครับพี่น้องปองไปครับผมตอนที่มาโอ้ยสำเนียงสำเนียงครับนี่แหละครับพิกัดของตั้งขึ้นยังเสียเลยครับผม แหวกไปเบิร์ดเลยครับข้าวดิแปน จากนั้นก็จะเอาพ่นลง เสร็จแล้วครับผม เพิ่นกำลังจะ ก็ ยักษ์เหล็ก พี่น้องปองไปครับผมโอ้ย ยักษ์เหล็ก สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยักษ์เหล็กมาเต้าก่อไผ่ให้ ครับผม ก็จิครับ อยู่ไกลบ่ครับเนี่ย
ว่าครับบ้านเขาเนี่ยครับ
โอ้อยู่บ้านนั่นอยู่ที่
รถตายแล้ว
ครับผมโอ้ ครับ
ไปบอกกับตาแล้วไม่ให้กันหรอก
ครับผม
ไป
ให้มันได้ล่มลงแล้วก็ค่อยมาปรับเดือนนึงทั้งโพ้นลงเพิ่งบึงสาพร้อมหมดละจังไหนนึงอ่ะครับผม
ผมก็บอกตาแล้วจะบอกผมดอก
ครับ น้องไส้เราแม่ครับผมเอ้ามาผู้เดียวบอกครับหรือผู้ใด
เอาผู้เดียวครับ
โอ้ นี่นะครับว่าธุรกิจซึ่งนี่ก็ว่าไม่บ่แม่นวัดครึ่งหนึงกับการครึ่งหนึงอันนี้คือรับเต็มๆล้วนๆ
น้องมามือนี้มันไปฉีดยาเขาครับ
อ๋อพอเมื่อเช้าเนี่ยมารอบนึงแล้วแม่ครับผมเลยมาอีกรอบนึงน้องสาวเลยมา
ผมสายลูกน้องผมเห็นงานผมก็เลย ผมไปธุระยกพวกก็จะกลับมาอย่างมันก็เลยสาย
ครับครับผม
ผมไปน้ำผมมาเช้านี่วันนี้ลูกน้องมาทำงานผมก็เลยเอารถมานะ
โอ้ผู้เดียวเลยนั่นเลยครับครับผม โอเคขอบคุณหลายๆครับผมประกาศนาน ครับผมอันนี้ก็คือ เพิ่นก็ ขับรถแกมาพร้อมแล้วก็เอารถล่อเอารถขึ้นโอ้ผู้เดียวครับผม เนี่ยจากเหล็กครับผม สุดยอดเลยครับผม ครับพี่น้องปองไปอันนี้ก็เป็นหน้าฝนก็จะเป็นหน้าน่องสละครับผม ตอนต้นคัดเข้าที่ท้ายวัง ปลามือเศร้านี่น่าจะล่มไปครับก่อภัยแล้วครับพี่น้อง ครับ ล่มไปแล้ว หนักแท้ครับผม ไม่ไพ่พี่น้องปอกไปครับผม วิธีแบก ครับผม บังคับผมแบกกอไผ่บุ้ย ทดสอบกำลังกายที่สุดครับผม สำหรับจำนวนกล้ามเนื้อสิอ่อนแอได้พี่น้องปอกไปก็ได้ ตื่นขึ้นมากับแกงแขนแกงขาลดโรคลดไพ่ ลด ขี้โพขี้โป้ครับผม โอ้ยบ่เบิ่งครับผมสถานการณ์ เพิ่นว่ามีหอดเตาด้วยครับผมมีเตาโคกเพิ่นว่าเตาโคกได้ไปแล้วครับ เตาโคกแล้วก็ไอ้ นี่ครับเตาโคกก็ไป พวกตัวแล่นออกตัวลักษณะก็ตัวกันตัวห้องนะครับผม บายบายกอไผ่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งยักษ์ เหล็ก โอ้โห เอามาถิ่มไว้นี่ครับมันอยู่ที่ของพระเจ้า สำหรับสิ่งหนึ่ง เพิ่นก็จะได้ โอ้แปลกอารัด สละครับผม ครับถึงกับพื้นที่ ยึดแนวตรงที่ก่อไผ่แล้วครับ มาเนี่ยมาเนี่ย ครับผมเป็นแนวไป ก็ต้นไม้ นั่นแหละครับต้นไม้ข้างหน้านั่นแหละครับผม บอกคนจงไว้แล้วก็สิ มาเฮ็ดบ้านบนต้นไม้ให้เบิ่งได้พี่น้องนะ ครับผม สิมา บาดต้นไม้ต้นนี้แหละครับผม สิโยงใส่กับเรื่องต้นลูกมัน เอาละคลิปนี้ บายบายพุ่น เอาอ้อยกำลังจะกลับบ้านแต่ว่าดีเจโจ้ขับมอเตอร์ไซค์มาสบายครับผม ครับเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยครับผมมาทำความสะอาดให้แล้วก็ทำไมนี้ก็นอนรับฝันดี ครับคิดดีทำดีครับผมเอาคลิปนี้ก็ บายบายไปก่อนเด้อพี่น้องปองป่าครับบอกต่อแชร์ไปบอกกันเบิ้งครับผม ธรรมชาติกำลังจะเจริญต่อไปมีคนมาอยู่มันก็จะเป็นหูเป็นตาครับสวัสดีครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับเด้อครับผม